นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านพักของเรานะคะ นี่ค่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกคน สวยมากเลย ว้าว บรรยากาศรอบๆ ก็สวยค่ะ ห้องน้ำค่ะ How many room นะ Two room. มาดูอีกห้องหนึ่งค่ะ มีสองเตียง ห้องน้ำเหมือนกันเลย